မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၶႃႈၸိုဝ်ႈၼၢင်းၼွတ်ႈဢေႃႈ ယူႇမိူင်းပၼ်ႇၶႃႈ။ อ่า วันมื้อในก็ค่ะใคร อ่า มาลาดเกี่ยวกับศักดิ์ศรีลองเจ้าเยซูเนาะ ลองพระเป็นเจ้าเมื่ออันตั้งมือข้ามไปฮู้จักพระเป็นเจ้าอาซักของข้าเนาะ เอ่อ เป็นคนดีก้อนหนึ่งที่อัน อ่า อำลีค่ะเนาะ แล้วก็เป็นก้นที่อันมอใจลำปิดใจลำป้อนเนาะ ใจยาวค่ะเนาะ ก็เป็นก้นที่อัน อ่า หมอใจเล็กใจน้อยซ้อมค่ะ แล้วก็เป็นก้นที่อันอำปอหมอฮักเปิ้นค่ะ ค่ะเป็นคนที่ปอหมอฮักเปิ้น อ่า ปอปอว่าฮักเปิ้นเนี่ยก็ให้เปิ้นเฮ็ดปันตินหนังอโลที่อันค่ะให้เป็นแน่เนาะค่ะเป็นคนจังนั้นเนาะแล้วก็เป็นคนที่อันบ่ตอบบ่เทงจ้อมฮะปอปอแม่ลานเนี่ยเดี๋ยวเมื่อเล็กดอกก็ใหญ่ดอกก็อ่ามีครอบครัวในเป็นคนที่อันอำปอถ่อมความปอแม่ค่ะเนาะปอบอกว่าปอแม่สั่งสอนเนี่ยก็ผิดก็ยาวถูกก็ยาวเตเตใจลำนี่ก็ตอบขึ้นเนี่ยนะแล้วก็เพราะว่าใครเฮ็ดแยมซ้อมหนังใจในก็ได้เฮ็ดฮะอ่าปอแม่ลานก็เต็มปอถ่อมมาเนาะอ่าตั้งแต่จนจนบ่มอก็ใหญ่มาแล้วก็ตินะเฮิรนเนาะมีลุงมีล่างมา อ่าการใช้ชีวิตกูในครอบครัวนะเฮิรนก็อ่าแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเนาะก็บ่มีตั้งอันนิ่มสิมฮะบ่มีตั้งอันจมเซอฮะเนาะมีแต่ที่แบบ อ่าใจลำดอกการเนาะแล้วก็เอ่อบ่มีการให้ในตาเสค่ะ แล้วก็อืมเพราะว่าค่ะเป็นคนที่หันแก่ตัวค่ะเนาะอ่าอำป้อมออ่าฮักเปิ้นอำป้อมอวางขว้างเปิ้นอำป้อมอปัน อ่ากาคันของในครอบครัวบ้านเนาะแล้วก็คนรอบข้างบ้านเนาะแล้วก็หมอเป็นคนที่อัน เอ่อขี้เก้บ้าค่ะอ๋อเป็นคนหมออันขี้เก้บ้าเนาะมีหัวใจที่อันอำอำแข็มค่ะ อ๋อค่ะไว้เซ อ่าเตนะเฮิรนมีครอบครัวยาวเนาะอ่าอำมีตั้งอันนิ่มสิมค่ะเนาะแต่กวนวันเนาะมีแต่ตั้งอันยาผืดเนาะหลายลองหลายเมียวย้อนเปิมันมาจากติโตค่ะเนาะก็เปิ้ว่าอำมีอ่าใจฮักเมตตาเนาะแล้วก็มีแต่ตั้งอันสุกซากเนาะมันเหมือนอยู่กับในรับสิ่งเนาะกวนวันเนาะอืมหันตั้งแรงเพราะว่าอ่าหันแต่หันปนส่วนตัวเจ้าเก่านำนาเนาะ อ่า วายเสนานเนาะค่ะอ่า มีลูกก้อที่สามก็ อ่าไล่ไล่ยินลองเจ้าเยซูเนาะไล่ยินลองพระเป็นเจ้าแล้วก็อ่าว่าพระเป็นเจ้าเป็นอ่าเส้นตั้งอันแรกแล้วก็เป็นตั้งออกบนดากก้นที่อันอยู่ในรับสิ่งนะคะ ก็ต่างเกซูพระเป็นเจ้าเนาะเลยมาฮู้จักพระเป็นเจ้ายาวเนี่ยก็วายเสนั่นพระเป็นเจ้าแหลกลาย อัศกของพาเหมือนดังเป็นอัศกใหม่ที่ลูกเสที่พระเป็นเจ้า มาค่ะเนาะมีดังอัน อ่าฮักเปิ้นโดยตั้งโลการตอบแทนหรือว่าลองตั้งอันหมอฮักเปิ้นโดยตั้งเตียนเปิ้นโลเฮ็ดอย่างปานนั้นเป็นตั้งฮักได้ลูกตีแพ้เป็นเจ้ามาคาเลยฮับกันแลกลายเป็นคนที่อันหมอถ่อมซบเอาความป่อแม่มาเนาะหมอปันสิเลป่อแม่มาเยาก็หมอฮักปีฮักน้องมาเยาก็หมอปันกาขันครอบครัวของคามาเนาะเยาก็มีตั้งฮักอันอันหมานแม่นมา รวยรวยที่อันมาฮู้ซักแพ้เป็นเจ้าค่ะอ๋อยันปือแพ้เป็นเจ้าแหลกลายปัน อ่า ตั้งอันใจใจหู้ถึงดังในใจว่นเนาะยอก็ อ่าตั้งเฮ็ดตั้งสร้างก็ดีความลาดก็ดีเป็นตั้งอันหมานแม่นมากค่ะในเป็น เป็นรองตั้งดีอันไรมาฮู้ซักแพ้เป็นเจ้าค่ะอ๋อดีอันแพ้เป็นเจ้าอ่าเนเปียเนาะว่าแพ้เป็นเจ้าเป็นตั้งหักและเป็นเส้นตั้งอันออกปุนดาก้นดีอันอยู่ในรับสิ่งเนาะ พี่น้องค่ะเมื่อเลี้ยวพี่น้องตกกินไว้ลองสัง เมื่อเหลียวพี่น้องมีตั้งอยากใส่ลองสังตุกใส่ลองสังค่ะอยู่ไว้ในรับสิ่งค่ะแน่หาทางออกมาหันค่ะแน่หาที่พึ่งอิงอำหันค่ะแน่พี่น้องค่ะมีเมียวไหลที่พี่น้องวนว่ารับสิ่งแบดหมดพี่น้องจางไหวนาหาภาไล ต้องเป็นค่ะพี่น้องเพราะว่าพี่น้องเป็นในค่ะให้ทักทายค่ะให้พี่น้องเข้ามาหาพระเป็นเจ้าเจ้าเยซูคริสต์ ก็เปิว่า พระเป็นเจ้านั้นเป็นเส้นตั้งออกค่ะออกพระเป็นเจ้านั้นเป็นอ่าพักดูผุยบรรเทาบุญดาเฮาเด็กกว่าไรแทงค่ะพี่น้องมีครอบครัวไหลดิมป่องใจกันมีครอบครัวไหลที่อันอ่ามีตั้งหักต่อกันค่ะ ให้เข้ามาหามันเจ้าค่ะเลยมาย้อนการมาจ้าซอยแถมการอ่อนส่งอ่อนนำในเจ้าเยซูคริสต์ค่ะเลย ก็เปือว่าพระเป็นเจ้านั้นเป็นเส้นตั้งเดียวและเป็นเส้นตั้งอันหมานแมนค่ะทักทายพี่น้องให้เขามาหามันเจ้าค่ะให้เลยมาพบทบอันหมานอันแมนในมันเจ้าค่ะเจ้าเยซูคริสต์ค่ะอ๋อไม่สูงค่ะ
เจอข้าเสกา ปันวิญญาณเจ้าอ่อนทรงน้ำข้า เตลาดเตเฮ็ดก็เป็นเจ้า โม สอนเอาข้อความที่เจ้า เสเฮ็ดซ้อมอโลเจ้า ก็เจ้าเป็นลักเยอะไหม ที่ข้าให้เจ้า